หวั่นไหวก็จะติฝ่ายค้านที่ไม่ไว้วางใจผมไม่หวั่นไหวผมไม่ใช่คนตกใจง่ายอยู่แล้วนะผมเป็นทหารมาก่อน นะ
กำลังเกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะเขาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อเอาม็อบไปล้อมนอกสภาแล้วก็จะกดดันในสภาเพื่อล้มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ให้ได้ นะครับม็อบนี้ไม่ใช่เป็นม็อบที่ล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เท่านั้นแต่มีเป้าหมาย นะครับในการบีบ สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้มีการพระราชทานอภัยโทษ นะครับหรือนิรโทษกรรมให้กับเขาและพรรคพวก นะครับซึ่งสั่งงานมาจากต่างประเทศ นะครับก็มี2พรรคการเมืองนี้ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าเป็นคนเดินเกมการเมืองนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ที่หุ้นส่วนโหวตกันมาค่อนข้างจะมากเลย นะครับว่านายกจะรอดหรือเปล่าสำหรับการอภิปราย ไม่ไว้วางใจคราวนี้ก็จะเอายกเข่ง11คน เป็นตัวใหญ่ๆทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยทั้งพลังประชารัฐ จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะไปฟังคำพูดของพลเอกประยุทธ์เชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วไปดูแล้วมาดูกันในเรื่องของงานวิเคราะห์และงานสังเคราะห์กัน
หวั่นไหวก็จะติฝ่ายค้านที่ไม่ไว้วางใจผมไม่หวั่นไหวผมไม่ใช่คนตกใจง่ายอยู่แล้วนะผมเป็นทหารมาก่อน นะและควบคุมบัญชาคนจำนวนมากอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมาหลายหลายครั้งด้วยกันผมคงไม่ใช่คนใจอ่อนนะหวั่นไหวไปทุกเรื่องคงไม่หวั่นไหว นะก็ทุกคนเข้มแข็งดีโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็ร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะเตรียมชี้แจง นะในส่วนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เรื่องเนื้อหาเรื่องสถาบันผมก็คิดว่าทุกคน ก็ดูอยู่แล้ววันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้
ของลุงไม่ได้ห่วงอะไรใช่ไหมคะที่
มีอะไร ไม่ห่วง ก็ผมไม่ได้มีอะไร มีอะไร
จะชี้แจงข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านเขาฝ่ายกล่าวหาเขาเบื้องต้น
ก็เขากล่าวหาจะให้ผมทำไงอ่ะ
ตกลงเป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มีอิทธิพล
เขาเป็นจริงเขา ไม่รู้ต้องไปถามเขาดู
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่สนใจ นะครับในขณะที่ฝ่ายค้านก็มั่นใจมีหลักฐานเพียงพอ นะครับอาจารย์วันชัยสอนศิริก็บอกว่าประชาชนไม่สนใจหรอกนะครับจะมาอภิปรายอะไรตอนนี้ ประชาชนสนใจปากท้องปัญหาสนใจโควิดตอนนี้กำลังเดือดร้อนจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านทำไม่ถูกเวลา นะครับมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกในช่วงเวลานี้ ประชาชนกำลังยากลำบากแทนที่ว่าจะช่วยเหลือ มือไม่พายเท้าลาน้ำ นะครับในขณะที่ฝั่ง โฆษกฝั่งของพลเอกประยุทธ์ก็ตอบโต้ นะครับบอกว่าฝ่ายค้านไม่มีประเด็นเด็ดอะไรที่จะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ นั่นคือการตอบโต้ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับน้ำหนักตอนนี้ถาโถมไปที่พลเอกประยุทธ์ใช่ไหมน้อยฮะ ในเชิงงานวิเคราะห์ก็น้อย น้อยเพราะอะไร น้อยเพราะกระแสตอนนี้คนสนใจโควิด -19 มากกว่าสนใจปากท้องมากกว่า <coughs> ไม่ค่อยสนใจการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ งานวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่จึงมุ่งว่าพลเอกประยุทธ์นั้นน่าจะรอดนะครับจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เว้นแต่พรรคร่วมนั้นแตกกันเอง ในเชิงงานสังเคราะห์ล่ะ นะครับเกมนี้ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับฝ่ายค้านเนี่ยมุ่งโจมตีไปยังพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด ที่ผ่านมาก็ยังเว้นพยายามจะเว้นพรรคภูมิใจไทยหรือเว้นพรรคการเมืองอื่น ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะ ให้พรรคการเมืองเหล่านั้นแปรพรรค นะครับต้องตีไว้เจรจาไว้แล้วก็ให้เกิดการแปรพรรคแปรพรรคในช่วงก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อยุบสภาและจัดให้เลือกตั้งใหม่แล้วก็ เอาพรรคร่วมเหล่านั้นเข้ามาเป็นพรรคพวกของพวกตัวเองแล้วจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเป็นแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง นะครับ ประเด็นตอนนี้ที่ฝ่ายค้านมีอยู่มีน้ำหนักเพียงพอจะอภิปรายไม่ไว้วางใจจนถึงขั้นล้มพลเอกประยุทธ์ได้ไหมฟันธงเลยไม่ได้ ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลักโหราศาสตร์ หลักประวัติศาสตร์ น้อยฮะยาก การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับที่จะล้มกระดานของพลเอกประยุทธ์ได้ นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก เยียวยาฟื้นฟู ประเด็นเด็ด ที่ประสบความสำเร็จแน่นอนคือการเยียวยาก่อนอะไรฮะก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลักการต่อสู้ของฝ่ายค้านนะครับหรือกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองต้องจัดม็อบนอกและในสภาซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกครั้ง นะครับแต่ตอนนี้กำลังของฝ่ายต่อต้านนั้นอ่อนลงอ่อนลงเพราะโดนกวาดล้าง นะครับอย่างที่ผมเรียนไว้รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าจะกวาดล้างก่อนหรือหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และใกล้ๆต้องเดินกลยุทธ์การตัดเสบียง นะครับจะตัดเสบียงอย่างไรก็ต้องนะใจเย็นๆรอดูนะครับรัฐบาลเขาจะเดินยังไงพลเอกประยุทธ์เขาเก่งกำลังเดินกลยุทธ์ทางการเมืองได้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราคงเห็นว่าน้ำหนักมันไม่มีมากเพียงพอจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เราเห็น น้ำหนัก มากเพียงพอนะที่เห็นว่าตอนนี้ยิ่งไปตีพรรคร่วมทั้งหมดพรรคร่วมยิ่งเกาะกันแน่น เกาะกันแน่นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด เกมการเมืองตอนนี้เปลี่ยนไปหลังจากที่รัฐบาลแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ไม่ทำการล็อกดาวน์ไม่ทำการเคอร์ฟิว ผลกระทบทางเศรษฐกิจมีแต่ก็ไม่มากเหมือนคราวที่แล้ว นะครับและที่สำคัญก็คือการเยียวยาเกิดขึ้น นะครับจ่ายเงินกันเป็นเรื่องเป็นราวอาทิตย์ละพัน7 เดือนนะฮะ7 เดือนอาทิตย์ละพัน บางคนถามว่าทำไมไม่จ่ายเงินสด นะทำไมไม่จ่ายเงินสดก็จ่ายเงินสดผ่านบัญชีธนาคารไปเลยก็ได้จะได้จบๆง่ายดีนะก็เป็นมุมมองของแต่ละคน แต่หลักที่สำคัญคือไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยว พัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำเฟส 1เฟส 2ซึ่งรัฐบาลตอนนี้เขาทำถูกแล้ว นะครับกระแสที่ประชาชนจะไปเอาด้วยน้อย นะครับก็มีการปลุกกระแส นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทักษิณไม่ว่าจะเป็นธนาธรไม่ว่าจะเป็นจัดม็อบเข้ามาเรียกร้องเรื่องกล่าวหาสร้างวาทกรรมวัคซีนพระราชทานก่อนหน้านี้ก็ ใช้วาทกรรมว่าอยู่ไม่เป็น สร้างวาทกรรมเชิงต่อต้านขึ้นมาแต่วาทกรรมเชิงต่อต้านเหล่านี้ถูกย้อนกลับและเอาคืนสังเกตไหมฮะช่วงระยะที่ผ่านมาแกนนำม็อบ นะฮะพวกลิ่วล้อม็อบ กาดถูกแจ้งถูกจับไม่ใช่ถูกแจ้งถูกจับ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด และโดนหลายวัน จนแกนนำเขาเริ่มโอดว่าโอ้ไปจับกันตอนกลางคืนจับได้หมดถ้าเป็นคำสั่งของศาล สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะเขาเดินกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อเอาม็อบไปล้อมนอกสภาแล้วก็จะกดดันในสภาเพื่อล้มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ให้ได้ นะครับม็อบนี้ไม่ใช่เป็นม็อบที่ล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เท่านั้นแต่มีเป้าหมาย นะครับในการบีบ สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้มีการพระราชทานอภัยโทษ นะครับหรือนิรโทษกรรมให้กับเขาและพรรคพวก นะครับซึ่งสั่งงานมาจากต่างประเทศ นะครับก็มี2พรรคการเมืองนี้ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าเป็นคนเดินเกมการเมืองนี้ ตอนนี้ นะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะส่งผลอย่างไร นะครับในภาคปฏิบัติการแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ทำให้เห็น รัฐบาลพอรู้ข่าวประเด็นเรื่องที่จะตัวเองผิดพลาด โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับในเรื่องของเงินเยียวยาคนชราเนี่ย นะที่ปรากฏว่ามีการจ่ายซ้ำซ้อนเขาก็เร่งแก้ นะครับก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่เขาวางหลักไว้ก็คือจ่ายเงินเยียวยาก่อนไหนฮะ ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นหมายความว่าเอาแหละใครจะจ่ายเอานะใครจะจ่ายมาม็อบ1,000 บาท อันนี้ก็จ่าย 7,000 ก็อดได้ 7,000 เนี่ยใครมาม็อบโดนจับอด 7,000 เนี่ย <laughs> ใครมาม็อบโอดเยียวยา นะครับนั่นหมายความว่ากำลังม็อบจะอ่อนลง นะครับจากนั้นก็เข้าสู่การ เก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่น เด็กเยาวชนที่จบงาน ที่จบออกมานะและคนที่ตกงานก็จะมีการจ้างงานไปทำงานอย่างท้องถิ่นเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนั่นหมายว่าวัยรุ่นที่อยู่เนี่ย จบมาแล้วไม่มีงานทำจะมีงานทำในท้องถิ่นอย่างน้อย2 ปี เห็นไหมฮะสิ่งนี้คือสิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ นั่นหมายความว่ายากเกมนี้ยากเกมนี้ที่จะล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้และเป็นโอกาสทอง ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ากวาดล้าง การกวาดล้างรัฐบาลมีที่จับ ส่วนจะปล่อยไม่ปล่อยไม่ใช่เป็นหน้าที่รัฐบาลใจเย็นๆ นะครับส่วนใกล้ๆการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับคือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สิ่งหนึ่งรัฐบาลหนีไม่พ้นที่จะต้องทำ คือต้องใช้ภารกิจของหน่วยงานที่เรียกว่าปปง. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นะครับเพื่อดำเนินการอย่างเต็มที่ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ในการตรวจสอบ ผู้ที่เกี่ยวข้องการกระทำความผิดตามมาตรา 116 ตามมาตรา 112 ซึ่งมีการส่งเงินมาจากต่างประเทศ ครอบครัว ญาติพี่น้อง นะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับต้องทำการอายัดทรัพย์ไว้เพื่อทำการตรวจสอบ นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับจากนั้นก็ เมื่อมีคดีก็ต้องฟ้องทางแพ่งและอาญา นะครับเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินและมีการโอนเงินจากต่างประเทศ มีพรรคการเมืองต่างประเทศมีนักการเมืองต่างประเทศมีคนไทยที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศและมีขบวนการที่เรียกว่า NGO ที่รับเงินจากต่างประเทศ รัฐบาลหนีไม่พ้น นะครับที่จะต้องใช้ กฎหมายการฟอกเงินเข้ามาทำการอายัดทรัพย์คนเหล่านี้กวาดล้างก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงจะรอดและผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปอย่างชิวๆนั่นหมายความว่าถ้าเดินตามหลักนี้ พลเอกประยุทธ์รอดแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คู่สันติสุขคืนถิ่นฐาน ฝ่ากำแพงระหว่างใจ ไทยด้วยกัน จากสำนึกสู่เชื่อมั่นและศรัทธา ร้อยดวงใจไทยทั้งชาติประกาศก้อง เรียงถ้อยคำผ่านทำนองร้องบอกฟ้า ร่วมขับขานด้วยสำเนียงเสียงต้นกล้า มีความหมายเป็นสัญญาต่อแผ่นดิน จะอยู่ร่วมด้วยรักสามัคคี จะภักดีชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่รู้สิ้น จะขอเป็นต้นกล้าแห่งความดีของแผ่นดิน ภายใต้พระบารมีองค์ภูมินทร์ ทุกพระองค์
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตเพื่อสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน